อันดับโลกล่าสุด บอลไทย ผงาดเบอร์หนึ่งอาเซียนหลังเสมอซาอุดีอาระเบีย อันดับโลกล่าสุด บอลไทย ผงาดเบอร์หนึ่งอาเซียนหลังเสมอซาอุดีอาระเบีย บอลไทย ทำผลงานในรอบแบ่งกลุ่มในการแข่งขัน ฟุตบอลเอเชียนคัพ 2023 ที่ประเทศกาตาร์ ซึ่งผลบอลล่าสุดทีมชาติไทยเสมอซาอุดีอาระเบีย 0-0 เข้ารอบเป็นอันดับที่ 2 กลุ่ม F ซาอุดีอาระเบียพบไทย การแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ 2023 รอบสุดท้ายกลุ่ม F นัดที่ 3 ทีมชาติไทยอันดับ 113 ของโลก พบกับทีมชาติซาอุดีอาระเบียอันดับ 56 ของโลกแน่นอนว่าทั้งสองทีมผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์แน่นอนแล้ว โดยซาอุดีอาระเบียมี 6 คะแนนจาก 2 เกมแรกส่วนไทยมี 4 คะแนน อีกทั้งมาซาทาดะอิชิอิเฮดโค้ชทีมชาติไทยโรเตชั่นนักเตะทุกตำแหน่งซึ่งใช้ธีรศักดิ์ เผยพิมายเป็นหน้าเป้ามีวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญและปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์สนับสนุน เริ่มเกมมา 12 นาทีซาอุดีอาระเบียมาได้จุดโทษ ก่อนที่อับดุลลาราดีฟที่รับหน้าที่สังหาร แต่ไปติดเซฟของสรานนท์อนุอินให้หลังแค่ 3 นาทีเจริญศักดิ์วงกรหลุดมาทางขวาก่อนเปิดให้ ธีรศักดิ์เผยพิมายโหม่งเข้าไปแต่ผู้ช่วยผู้ตัดสินจับล้ำหน้าไปก่อน นาทีที่ 16 เป็นซาอุดีอาระเบียบ้างที่มุกตาอาลีจ่ายให้อับดุลลาราดีฟชาร์จเข้าประตูไป แต่ก็โดนจับล้ำหน้าไปก่อน จากนั้นนาทีที่ 35 สันติภาพจันหง่อมเปิดบอลให้ธีรศักดิ์เผยพิมาย โหม่งตั้งให้วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญยิงเข้าไปแต่ก็โดนจับล้ำหน้าอีกครั้ง และไม่มีจังหวะเพิ่มเติมจบครึ่งแรกเสมอกันไป 0-0 ครึ่งหลังนาที 57 อับดุลรามานกอรีบของซาอุดีอาระเบียได้หลุดเดี่ยวจากเส้นกลางสนามก่อนยิงเข้าไป แต่ VAR จับล้ำหน้าก่อนนาทีที่ 64 ไทยเปลี่ยนคนแรกด้วยการส่งวีระเทพป้อมพันธ์ลงไปเล่นแทน กฤษดากาแมน นาทีที่ 74 ไทยขยับอีก2ตำแหน่งด้วยการส่ง สุภชัยใจเด็ดและพีรดลฉ่ำรัศมีลงไปเล่นแทน ธีรศักดิ์เผยพิมายและวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญนาทีที่ 88 ไทยเปลี่ยนตัว2คนสุดท้ายด้วยการส่ง รุ่งรัตน์ภูมิจันทึกและชาญณรงค์พรหมศรีแก้วแทนที่เจริญศักดิ์วงกรและปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์หลังจากนั้นซาอุดีอาระเบียพยายามบุกอย่างหนักแต่ก็เจาะไม่เข้าจบเกมเสมอกันไป 0-0 ทำให้ซาอุดีอาระเบีย เป็นแชมป์กลุ่มมี 7 คะแนนส่วนไทยมี 5 คะแนนเป็นรองแชมป์กลุ่ม ทั้งนี้หากคำนวณคะแนนฟีฟ่าแรงกิ้งอย่างหลังไทยเสมอกับซาอุดีอาระเบียจะทำให้ คะแนนฟีฟ่าแรงกิ้งของทีมชาติไทยขยับขึ้นโดยจะบวกเพิ่มอีก 30.56 คะแนนจาก 1,176.75 เพิ่มเป็น 1,207.31 คะแนนและจะขยับจากอันดับ 113 ไปอยู่ที่ 100 ของโลก รวมถึงผลคะแนนดังกล่าวยังทำให้ทีมชาติไทยก้าวขึ้นสู่การเป็นที่หนึ่งของอาเซียน หลังจากที่ทีมชาติเวียดนามที่ทำผลงานได้ไม่ดีนักโดยไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลยทำให้มีแต้มลบ 41.00 คะแนนและอันดับโลกจากอันดับ 94 ตกลงไป 11 อันดับลงไปอยู่ที่ 105 ของโลก โปรแกรมนัดต่อไปทีมชาติไทยจะทำการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ 2023 รอบ 16 ทีมสุดท้าย พบกับอุซเบกิสถานที่อัลยานูบสเตเดียมในวันที่ 30 มกราคม 2567 เวลา 18:30 น.ตามเวลาประเทศไทยถ่ายทอดสดทาง PPTV HD ช่อง 36 และ T-Sport 7